ค่อยๆเทข้าวครับมันก็ชีวิตก็สะดวกสบาย ปัญหาที่เจอคือ เราจำเป็นต้องใช้สายพานชั่วคราวไปก่อนซึ่งไม่ใช่สายพานของสยามคูโบต้าแท้นะครับ มันเลยทำให้ต้องเปลี่ยนบ่อยบางทีก็ไหม้ก็มีนะครับอย่างเมื่อคืนนี้ก็ไปเจอ ข้าวที่ งามๆต้นสูงนะครับมันก็ทำงานหนัก ก็จำเป็นต้องเปลี่ยน ครับช่วงบ่ายก็เลยต้องรีบวิ่งไปซื้ออะไหล่มาสำรองนะครับก็คือสายพานตัว เดี๋ยวผมจำชื่อไม่ได้ครับเพราะว่าคนขับบอก คนขับก็ไม่ใช่ใครละครับก็น้องผมนี่แหละครับ นะครับ จึงเป็นที่มาว่าทำไม เรา ใช้คูโบต้าเพราะว่า มันสะดวกเรื่องอะไรนะครับ ไอ้รถใหญ่ๆไทยประดิษฐ์ไม่ใช่ว่ามันไม่สะดวกนะมันดีนะครับมันดีทั้งนั้นแหละครับแต่ว่าปัญหามันก็คือว่าหนึ่งเรายัง เป็นผู้เล่นมือใหม่ที่ยังไม่มีความชำนาญมากพอที่จะซ่อมบำรุงเองนะครับ ตัวอย่างตัวคูโบต้าเนี่ยข้อดีของมันก็คือทีมช่างเนี่ย เรียกได้ทุกเมื่อนะครับแต่ว่าก็ต้องมีค่าชั่วโมงมีอะไรให้เขา นะครับ ซึ่งในช่วงระยะ แรกเริ่มเนี่ยนะครับที่เริ่มเล่นใหม่ๆเนี่ยนะครับ คือเราก็ต้องฝึกเรียนรู้ของเราไปด้วยพยายามซ่อม และเรียนรู้ให้ได้มากที่สุดนะครับทั้งจากทีมช่างของสยามคูโบต้าเอง มันจะได้ซ่อมบำรุงเบื้องต้นได้นะครับ ในขณะที่รถไทยประดิษฐ์เนี่ยนะครับอย่างที่อยู่ในภาคกลางเนี่ย นะครับ นั่นคือประเภทนั้นก็คือมีความชำนาญเอง ซ่อมเองได้หมดทุกอย่างอะไรมัน เปลี่ยนได้หมด ทำเป็นหมดนะครับมันก็คือข้อดีของ รถเกี่ยวแถวภาคกลางนะครับซึ่งมัน เขาเรียกว่าคือเล่นมาอย่างยาวนานจนเรียนรู้จนรู้ทุกซอกทุกมุมของรถเกี่ยวแล้วนะครับ แต่ว่าของทางอีสานเนี่ยมันไม่ใช่นา มันเป็นนาปีนะครับมันไม่ใช่นา ที่ทำสองรอบสามรอบนะครับ นะครับ นี่ก็เต็มอีกแล้วนะครับ เสียงเตือนเต็มอีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น รถเกี่ยวไทยประดิษฐ์นั่นนะครับ สรุปมันก็คือดีไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับดีนะครับเพราะมันตัวใหญ่แล้วก็เกี่ยวได้เร็ว กิน หน้าเกี่ยวก็กว้างกว่านะครับแล้วก็ กินข้าวได้เยอะนะครับ แล้วเครื่องแรงม้ามันสูงครับ ไอ้ตัวนี้มันจะช้านิดนึงแต่ว่า มันก็ไปตามสภาพของเขาตามความ สามารถของเขานะครับ เดี๋ยวตัดไปเดี๋ยวผมจะให้ดูฉากเทข้าวครับ ดูวิธีการเทข้าวครับ ตัวนี้ตัวรถลากก็เป็นยอดนิยมนะฮะ L5018 จาก คูโบต้าอุดรธานีนะครับ โฆษณาอีกแล้วนะครับคูโบต้าอุดร ค่อยๆเทข้าวครับมันก็ชีวิตก็สะดวกสบายขึ้นครับ มีรถเกี่ยว <laughs> ประหยัดเวลามีเวลาเหลือไปทำอย่างอื่นมากมายนะครับ มีเวลา บำรุงรักษามันสำปะหลังหรือว่าอ้อย หรือพืชเศรษฐกิจตัวอื่นนะครับ